สำหรับผู้ที่สวดมนต์ต่อเนื่องทุกวัน ไม่เคยว่างเว้นจากการสวดมนต์เลย นับเวลาต่อเนื่องกันตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป บุคคลผู้นั้นจะมีราศีสง่าดีขึ้นตามลำดับ ส่วนในด้านจิตวิญญาณของบุคคลนั้น จะมีแสงสว่างโชติที่สว่างกว่าบุคคลทั่วไปที่ไม่สวดมนต์ เมื่อเหล่าวิญญาณพบเห็นบุคคลที่มีแสงสว่างโชติที่สว่างเด่นชัดกว่าคนทั่วไป ก็จะรู้ได้ทันทีว่า บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ที่สวดมนต์อยู่เป็นประจำ เมื่อพวกอมนุษย์เช่น เปรต หรืออสุรกาย พบเห็นแสงสว่างโชติที่สว่างไสวดังกล่าว ก็จะถอยหนีไม่รบกวนบุคคลผู้นั้นเลย ด้วยเป็นผู้ที่มีคุณพระรัตนตรัยแผ่คุ้มครองอยู่ และคุณพระยังจะช่วยให้บุคคลแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ได้อีกด้วย สำหรับผู้ที่อยากให้คุณพระคุ้มครองตนเร็วขึ้น ขออธิบายให้ทุกท่านเข้าใจ ตามที่หลวงปู่เดินหนอิเกสาโรเคยสอนไว้ โดยขอยกตัวอย่างการสวดให้เข้าใจดังนี้ว่า การที่ต้องการให้คุณของพระคาถามาสถิต ตามปกติต้องสวดมนต์ทุกๆวันเป็นเวลา 1 ปีขึ้นไป คุณของพระคาถานั้นจึงจะมาสถิตอยู่ในตน เริ่มส่งผลในด้านต่างๆ ซึ่งผู้สวดจะรับรู้ได้ด้วยตนเอง ทั้งนี้หากต้องการให้คุณของพระคาถาให้มาสถิตเร็วขึ้น ต้องเพิ่มการสวดพระคาถานั้น จากวันละ 1 จบเพิ่มเป็นสวดวันละ 9 จบขึ้นไป หรือสวดตามกำลังวัน เพื่อเร่งผลให้บังเกิดเร็วขึ้น จากเดิมที่จะเห็นผล 1 ปี ก็จะเห็นผลเร็วใน 6 ถึง 8 ถึง 10 เดือน ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความขยันและตั้งใจจริงของแต่ละบุคคลด้วย ทั้งนี้หากเพิ่มเวลาการสวดเป็นวันละ 2 เวลา เช้าเย็น จะยิ่งเห็นผลเร็วขึ้นไปอีก แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่า หากเป็นช่วงที่บุคคลนั้นกำลังดวงตก อำนาจของกรรมเก่ากำลังส่งผลอยู่ อำนาจคุณฟ้าก็จะแสดงผลไม่เต็มที่นัก แต่อาจช่วยผ่อนเคราะห์กรรมจากหนักให้เป็นเบาได้ หรือช่วยเร่งให้เคราะห์กรรมที่ส่งผลอยู่ผ่านพ้นไปเร็วขึ้น แต่ต้องหมั่นสร้างบุญกุศลอื่น เพื่อส่งเสริมด้วยอีกทางหนึ่ง เพราะคุณความดีและบุญกุศลทั้งหมดในทุกๆด้าน จะต้องมาประสานเกื้อกูลร่วมเป็นกำลังสนับสนุนช่วยกัน จึงจะเห็นผลได้ประจักษ์แจ้งจริง ซึ่งทั้งหมดท่านต้องเป็นผู้ที่กระทำด้วยตนเอง ใช่ไปขอพรจากเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ไปกว่าการเริ่มลงมือกระทำด้วยตัวเองก่อน